สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมช่างบาสจากเพจขอแค่มีปลั๊กนะครับ วันนี้ผมพามาเปลี่ยนแบตเตอรี่ JBL Charge ห้า กันนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็จะถึงอายุของ JBL Charge ห้า แล้วที่จะเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ อ่า อันนี้เป็น demo ของของทางเราเองนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ไปลุยน้ำสงกรานต์มาเลยครับ เดี๋ยวจะได้ดูด้วยว่ามีคราบน้ำข้างในหรือเปล่า ครับ มาแกะกัน เขาจะมีน็อตสองตัวตรงนี้ ตรงปลายนิ้วผมนี่นะครับ เป็นแฉกเล็กนะครับ แฉกเล็ก ไม่ค่อยเป็นแม่เหล็กแล้ว ใช้พินเซ็ตหนีบ ดอกไขควงไม่ไม่ดูด แล้วก็งัดตรงนี้ เห็นว่านี่กระเด้งเลยนะครับ หลุดอยู่แล้วครับ ก็ง้างออกงี้ ดันดันเครื่องให้เข้ามาข้างในหน่อยนะครับ ก็ยกขึ้นได้เลย ครับ ก็จะหลุดออกมาเป็นสองชิ้นอย่างนี้ แล้วแบตเขาจะอยู่ใต้นี้ครับ ใต้ฝานี้ จะมีน็อตหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แปดตัว ถ้าเป็นชาร์จห้าอย่างที่ไอ้ชาร์จหกที่เราแกะกันวันนั้นจะมี จะมีน็อตแค่สี่ตัว แต่เขาจะมีการ เขาจะมีการฝังทองเหลืองไปด้วย อ่า เมื่อกี้ไปทำแม่เหล็กมาแล้ว ถ้าท่านใดจะซื้อตัวทำแม่เหล็กก็เดี๋ยวผมให้น้องแอดมินแปะลิงก์ไว้นะครับ เอาไว้ทำให้ไขควงกลายเป็นแม่เหล็กดูดน็อตได้ ครับก็จะเจอแบตอยู่ใต้นี้ จะปิดก่อนเมื่อกี้ เวลาเรากดลงไปเงี้ยเครื่องมันติด นะครับ ระวังว่าตอนใส่กลับนะครับ จะมียางสีขาวอยู่อย่างนี้นะครับ อย่าให้ยางปิ้นนะครับ อย่าให้ยางปิ้นก็ดึงแบตออก แล้วก็ตรงนี้จะมีขั้วข้างในนะครับ เห็น ใช้นิ้วกด กดมาทาง มาทางขวามือ เราดึงขึ้นได้เลยครับ ใส่อันใหม่เข้าไป อันนี้เป็นของคาเมรอนนะครับ แบตเดิมเขาจะ เจ็ดพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ แบตใหม่ก็จะมีสองความจุนะครับ ให้เลือกก็มี เจ็ดพันแปดร้อย มิลลิแอมป์กับ หนึ่งหมื่น นะครับ ถ้าหมื่นก็เป็นตัวเพิ่มความจุก็ได้ใช้ได้นานขึ้นอีกหน่อย นะครับ นี่ก็ปิด ปิดฝา ขันน็อต ถ้าเป็นหัวเหล็กก็ให้เป็นแม่เหล็กก็ดีหน่อย พอตอนที่เราเกี่ยวก็จะดึงมาได้เลย ดึงน็อตมา แต่ลำโพงเครื่องนี้เป็นอาจารย์แล้วครับ โดนแกะบ่อย ผมซื้อมาน่าจะสองปีกว่าแล้ว ตั้งแต่ตอนเปิดตัว น่าจะใช้งานไม่เกิน สี่ห้า ชั่วโมงนี่แหละครับ เปิดทีหนึ่งก็แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง มาดูว่าประกอบดีไหม แน่นดี ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ ก็ใส่หน้ากากกลับได้ ตอนใส่หน้ากากก็ดูให้ดีนะครับ อันนี้เป็นด้านหน้าอย่างนี้ ตัว เจ บี แอล ก็ต้องมาทางนี้นะครับ ก็สวมลงได้เลย ก็เลื่อนอันนี้มาหน่อยให้ตรงกับปุ่มกด แล้วก็มาใส่ เราต้องใส่ฝาด้านนี้ก่อนนะครับ เพราะมันจะมีน็อต นะครับ ก็มีน็อตสองตัวก็กดฝาหลังเข้ามาได้เลย เช็คนิดนึงว่าข้างบนนี้เข้าเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ไล่เป็นอันเรียบร้อย ประมาณนี้ครับ ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับผม วันนี้ผมช่างบาส ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ